การถ่ายภาพหมู่เป็นที่ระลึกนะคะ ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนำมามอบให้กับศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดในวันนี้นะคะ ก็ประกอบไปด้วยเข็มทิศเลนเซติกแว่นตานิรภัย วิทยุรับส่งไอคอม เครื่องมือหาพิกัดด้วยดาวเทียมหรือ จี พี เอส นะคะ เป้น้ำ กล้องดิจิตอลพานาโซนิก เหล็กแหลมตรวจค้นทุ่นระเบิด เครื่องตรวจค้นโลหะบอลอน ทุ่นระเบิดฝึกทุ่นระเบิดจำลอง ชุดพยาบาลฉุกเฉินเบื้องต้นขนาดเล็ก ชุดพยาบาลฉุกเฉินเบื้องต้นขนาดใหญ่นะคะ
แสดงความเคารพเสนาธิการทหาร
เหล่านี้ให้กับหน่วยที่ปฏิบัติงานด้านทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม และขณะนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ
First aid kits, demining tool to the Royal Thai Armed Forces, sir. Furthermore, Thailand Mine Action Center have proceeded the material procurement.
ซึ่งเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับ
อุปกรณ์แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพิธีส่งมอบยุทโธป
The part, the part of receiving material from the JUSMAG
กรณ์นายทหารชั้นผู้ใหญ่ รวมถึงผู้แทนหน่วยที่ปฏิบัติงานด้านทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมนะคะ
โอเคนะครับ
ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับครับ
ค่ะ และขณะนี้พิธีรับมอบและส่งมอบยุทโธปกรณ์ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินค่ะ และหากพิธีการในวันนี้มีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะคะก็
Director to the U S PACOM as well as for their goodwill in providing into safe area. This will undoubtedly